ตั๋วไทยลีกหนึ่งที่ต้องการใครจะคว้าไปได้ครับแพร่ดวลกับทางพลังกาญจน์ กดติดตามเลยครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม Football Gaming TM สิบหก ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลเพลย์ออฟคุณผู้ชมครับศึกชิงตั๋วไทยลีกหนึ่งคุณผู้ชมนัดนี้กลับมานัดที่สองคุณผู้ชมครับเล่นที่บ้านของแพร่ยูไนเต็ดครับเปิดรังเหย้าที่สนามห้วยม้าสเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนทีมพลังกาญจน์ เอาละครับคุณผู้ชมครับโอ้โหจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงในนัดนี้ผ่านตัวเกม Pro Evolution Soccer สองพันยี่สิบเอ็ด และทาง Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกรับหน้าที่ฝึกภาคบรรยายและตั้งใจส่งมอบความสุขให้กับทางคุณผู้ชมทุกท่านนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นคุณผู้ชมครับกับระบบของแพร่ครับระบบ สาม สี่ สาม ครับนำทัพวันนี้โดยทางเอกลาภครับและมีศิวกรนะครับที่ควบคุมเกมแดนกลางครับโอ้โหส่วนแนวรับมีทางนพงกิจคุดใหญ่นะครับ เอาละครับวันนี้ผมมาท้าดวลกับทางกาญจนบุรีคุณผู้ชมครับโอ้โห ทีมพลังกาญจน์คุณผู้ชมครับระบบ สาม ห้า สอง ครับวันนี้นำทัพโดยปริญญาอุตภเปานะครับโอ้โหและยังมีเจนรบสัมภาวดีศูนย์หน้าที่มากประสบการณ์ครับ ก่อนไปรับชมเกมการจำลองการแข่งขันในนัดนี้เชิญชวนคุณผู้ชมครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดความสนุกความมันกับที่นี่เลยครับ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกเอาละครับคุณผู้ชมครับตรงนี้เกมเริ่มครับ ในส่วนของทางแพร่คุณผู้ชมครับพวกเขามาในชุดสีแดงสลับกับสีเขียวครับบุกจากซ้ายมาขวาครับเป็นฝ่ายเริ่มเกมก่อนครับโอ้โหในนัดแรกดวลกันสุดมันเลยครับเป็นทางเจ้าบ้านพลังกาญจน์คุณผู้ชมครับสามารถคว้าชัยไปได้ สามสอง ครับโอ้โหเก็บสามแต้มสำคัญได้ครับเอาเดี๋ยวดูครับนัดนี้ ถ้าทางแพร่ ต้องการที่จะโอ้ลุ้นชิงตั๋วครับนัดนี้ต้องชนะใน เก้าสิบ นาทีเท่านั้นนะครับเพื่อให้ได้สามแต้มเท่ากันตรงนี้โอ้โหเปิดมา เอาก่อนเลยครับ เรนตันสมิธครับ โอ้ดูครับ จังหวะที่ขึ้นเกมฝั่งขวาครับแล้วไหลตรงนี้มาเรนตันสมิธเลือกกดตรงนี้โอ้โหบอล หลุดออกนอกกรอบไปครับ เป็นช่วงเวลาที่ต้องการความมุ่งมั่นสุดๆแล้วครับสำหรับทางอู่แพร่ยูไนเต็ดครับ อธิบายกติกาตรงนี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับกติกาในส่วนของนัดเพย์ออฟลุ้นชิงตั๋วไทยลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เนี่ยครับจะแข่งสองนัดครับโอ้โหแล้วก็จะไม่นับประตูนะครับแหมเย้าเยือนไม่นับคุณผู้ชมครับนับที่ผลการแข่งขันและก็เก็บเป็นแต้มครับโอ้โหดังนั้นในนัดแรกที่บ้านพลังกาญจน์คุณผู้ชมครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้ครับคว้าสามแต้มที่สนามกลีบบัวไปได้คุณผู้ชมครับโอ้โหดังนั้นไฟบังคับเลยครับ แพร่ต้องชนะเท่านั้นตรงนี้โอ้โหซัดไปติดบล็อกอาทิตย์ครับสกัดมาที่ทางชิมิสุ บอลย้อนหลังมาทางชาติเวชครับ ให้มาอาทิตย์ อาทิตย์พรหมขันโยนมาใหม่ชาติเวชสิงโตเลือกวางยาวตัวนี้บอลตกครับมาแต่ลึกไปถึงทางปราชญา เล่นสั้นๆกับปริญญาอุตภเปาครับ สุชาวนุชนุ่ม มิดฟิลด์วัยสี่สิบสองนะครับโอ้โหฟิตปังเลยครับให้สัมภาษณ์ว่าเคล็ดลับที่ทำให้วิ่งสู้ได้สุดๆนั่นก็คือใจล้วนๆเลยครับกับ ทีมบ้านเกิดของเจ้าตัวนะครับโอ้โหจังหวัดกาญจนบุรีครับในนามพลังกาญจน์ เอฟซี ครับ ตรงกลางตรงนี้ศิวกร โดนดักครับส่วนพลังการในนัดนี้มาในชุดทีมเยือนครับสีขาวบุกจากขวามาซ้ายแล้วขึ้นเกมตรงที่เจนรบสัมภาวดีครับ ฮีโร่ในนัดล่าสุดครับโอ้โหซัดแซงครับในนาทีที่แปดสิบห้าครับโอ้โหพาทางพลังการครับเก็บสามแต้มไปได้ครับ เอกลาครับจิ้งมา ย้อนมา ทางฝั่งซ้ายครับวราดอน ในนัดนี้ในส่วนที่ทางแพร่ได้เปรียบคือพลังของเจ้าบ้านแล้วครับโอ้โหนี้ปริญญาอุตภเปาสไลด์ตัวมาดักแล้วบอลไหลแล้วแม่ออกข้างครับกลับมาเป็นบอลทุ่มของทางแพร่ยูไนเต็ดครับ จังหวะพักอกครับโซซ่า ให้มาที่เอกลาภ เอกลาภดึงจังหวะหน้าหมุนมาแล้วโยนยังติดบล็อกสุชาวนุ่มครับโอ้โหสองจังหวะที่บล็อกช่วยไว้ครับ บอลทุ่มของทางแพร่ครับพยายามทำเกมรุกเข้าใส่เต็มที่เลยครับโยนตรงนี้มาโอ้โห ส่วนทางพลังการครับ แค่เสมอหรือชนะนะครับโอ้โหยังไงก็ได้ตั๋วแน่นอนครับ อย่าแพ้อย่างเดียวเท่านั้นครับจังหวะนี้เจนรบ ให้มาถึงกิษณะโอ้โหแล้วมีอัดตรงนี้โอ้โหจังหวะ ได้ขึ้นฟาด จังหวะที่ขึ้นเกมมาทางฝั่งขวาครับ โอ้ดูได้ ลุ้นกับจังหวะการเขาทำนะครับโยนมาแล้วเนี่ยครับจักรยานอากาศแล้วบอลมันแหมไปช้อนใต้ลูกครับบอลซัดเหินข้ามคานไป จังหวะเล่นสั้นตรงนี้ครับ อ้าวแล้วไปโฉกมาได้มาร่าเล่นกับทางกฤษณะเจนรบไหลซ้ายครับพงพัฒน์ จะหยอดเข้ามาข้างในไม่ผ่านครับศิวกรแสงวง เก็บบอลแล้วเล่นสั้นๆมาที่ทางอาทิตย์ครับ ขวางสนามมาที่นุกูลกิจคุดใหญ่ เรียนคุณผู้ชมนะครับนัดนี้แข่งขันจริงในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแข่งขันเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยคุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางไปที่สนามห้วยม้าสเตเดียมเดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับคุณผู้ชมครับ เอาลุยกันต่อจี้มาตรงนี้ครับชิมิสุ บังเหลี่ยมแล้วปั๊มตรงนี้โอ้โหในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินไม่เป่าครับ โอ้โหแล้วเป็นเกมสวนเลยครับเจนรบ เจลบ ถ่ายบอลมาฝั่งขวาวัฒนากล่อมจิต วัฒนามีลุยขึ้นมาจะโยนตรงนี้ไม่ผ่านทางวรดรครับบอลลึกออกหลังไปครับโอ้โห ชี้เป็นลูกเตะมุมครับสุชาวนุ่นนุ่ม มิดฟิลด์มากประสบการณ์นะครับทั้งทีมชาติไทยและผู้ระดับสโมสรโอ้โหที่แน่ๆคือทางบุรีรัมย์คุณผู้ชมครับโอ้โหรวมทั้ง ที โอ ที ด้วยนะครับโอ้โหในช่วงนั้น เอาลุยกันต่อครับบอลยัดมาเจนรบสัมภาวดีหาจังหวะม้วนแล้วซัดตรงนี้เรียบร้อยเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับกลายเป็นทางพลังการทีมเยือนครับ บุกขึ้นมานำก่อนครับโดยทาง โอเจนรบสัมภาวดีครับ อืออย่างนี้ โอ้จะกลายเป็นโอ้ความ เขี้ยวครับตรงนี้โอ้โหกดขวาตรงนี้เรียบร้อยเลยครับสำหรับทางเจนรบครับ โอ้โหดูครับย้อนมาแล้วแปรยัดแนวลึกเข้ามาครับบอลโอ้โหติดไซส์ๆเรียดๆตรงนี้ตู้ต้องชื่นชมทางเจนรบคุณผู้ชมครับม้วนมาพลิกซัดเข้าตะข่ายด้านข้างเรียบร้อยเลยครับ หนึ่งศูนย์เลยครับได้เปรียบโอ้โหทั้งไปทั้งกลับแล้วครับคุณผู้ชมครับ เอาแล้วครับจะแก้อย่างไรครับสำหรับทางแพร่ครับ ลุยต่อตรงนี้ครับอาทิตย์ ย้ำขวามาศิวกร โอ้โหจังหวะ ได้ลุยมาตรงนี้ยังไม่ผ่านทางแนวรับของพลังการครับโอ้โหนี่ทีมเยือนเตรียมตัวมาได้ดีเช่นเดียวกันครับซ้ายของทางกฤษณะกฤษณะ ย้อนขึ้นมาที่อนวัตครับตรงกลางมีโมฮัมเหม็ดมาร่าย้อนถึงกฤษณะยกตักขึ้นฟาดโอ้โหเจนรบ โอ้โหดูครับนาทีผ่านมา โอ้ซัดประตูสำคัญโอ้โหพาพลังการได้สามแต้มครับตัวนี้ โอ้เกือบบวกประตูที่สองให้กับตัวเองครับโอ้โหดูครับ จะว่าไปจังหวะที่พลิกตวัดยิงโอ้โห ก็ คล้ายๆคลึงๆกับลูกที่โอ้โหนัด ที่ผ่านมาครับ ประตูปิดบัญชีของทางเจนรบครับเอาแต่ตรงนี้เจ้าบ้านยังไม่ยอมง่ายๆครับชิมิสุ เก็บบอลได้แล้วตากปั่นตรงนี้โขกโอ้โห ดูครับโซซ่า โอ้โหจังหวะของเจ้าบ้านมีทีเด็ดเหมือนกันครับ เรนตันสมิธครับจ่ายยัดตรงนี้เหมือนบอลจะออกครับแต่ชิมิสุขยันแล้วมาจังหวะสะบัดโหม่งตรงนี้ของทางโซซ่าครับ โอ้โฉบมาได้ดีแล้วครับแต่บอลไม่ตรงกรอบเท่านั้นเองครับ ประสิทธิ์พดุงโชคครับออกบอลยาวตรงนี้มาบอลตกถึงทางกฤษณะย้อนหลังมาที่พงษ์พัฒน์ครับบอลปั่นซ้ายตรงนี้มาสวยเลยครับวัฒนา วัฒนากล่อมจิตมองข้างในกรอบมีสามอยู่ครับโอ้โหแต่ตรงนี้บอลไปยาวครับวรดรฉก ฉกมาได้เบรนตันสมิธ เอาละครับเกมสวนไหลผ่านซ้ายปราชญามองอยู่แล้วครับโอ้โห เอาออกบอลยาวมาอีกทีหนึ่ง จังหวะจิ้มตรงนี้มาชาติเวชครับ ย้อนกลับมาใหม่นุกูลกิจให้มาทางเอกลาภ จังหวะการเข้าทำทั้งสองทีมนี่ถือว่าเปิดเกมรุกเข้าใส่กันอย่างสนุกนะครับ โอ้แต่โจทย์ตรงนี้ โอ้ทางแพร่ยูไนเต็ดต้องชนะเท่านั้นนะครับโอ้โหเพื่อไปลุ้น โอ้สู้ต่อคุณผู้ชมครับ <laughs> แต่ตรงนี้มาอีกทีหนึ่งเจโนรบมีปั่นหยอดมาถึงวัฒนากล่อมจิต ดึงจังหวะแล้วปั่นตรงนี้อีกทีหนึ่งโอ้โหสุดท้ายผู้ตัดสิน ยกให้เป็น จังหวะ โอ้บอลทุ่มของทางทีมเยือนครับพลังกาญจน์ โมเมดมาร่า โยนหลังมาวัฒนา กลับมาใหม่ครับสุชานุชนุ่ม ไหลมาถึงโมเมดมาร่ากลับมาเจนรบโอ้โหอัดตรงนี้แล้วบอลมาไปตกโอ้โหยังดีที่มีชาติเวทอยู่ครับ บอลสกิดย้อนหลังมาครับเอกลาภ เปลี่ยนแกนซ้ายโซซ่าย้อนใหม่ทางเอกลาภครับ ขอลงวางบอลยาวๆแล้วบอลตกตัวนี้เอาเลยครับจังหวะของวราดรเก็บบอลได้เวลตันสมิธ ม้วนใหม่ย้อนมาอีกทีหนึ่งจิ้มมาข้างหน้าไม่ผ่านครับวัฒนา โอ้พอจังหวะจะออกบอลสวนตรงนี้ก็เสร็จนุกูลกิจครับแพร่เริ่มตั้งเกมของตัวเองได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จังหวะขอบอลเข้ามาข้างในครับ โอ้แต่วันนี้แนวรับของทางพลังกาญจน์ถือว่าช่วยกันได้ดีครับสามสิบห้านาทีผ่าน แล้วจังหวะสองตรงนี้เก็บได้ครับบอลเก็บตกอนวัต สปีดมาแล้วทันครับทันที่ฝั่งซ้ายในกรอบยกมือขอบอลครับหยอดมาเจนรบตรงนี้ไม่เหลือเลยครับโอ้โหสองศูนย์เลยครับ โอ้โหทีเด็ดของทางพลังกาญจน์ครับ โอ้แล้วเป็นเจนรบสำเภาดีครับ โอ้โหดูครับศูนย์หน้า โอ้ทีมชาติไทยในช่วงเวลาหนึ่งครับโอ้โหแล้วดูครับจังหวะที่อนวัตครับบอลเหมือนจะออกครับแต่สปีดความเร็วครับ ยกปั่นมาตรงนี้โอ้โหจังหวะโฉบมาโมงเช็ดแบบนี้ เรียบร้อยเลยครับคุณผู้ชมครับ สองศูนย์แล้วครับทาง โอ้ทีมเยือนพลังกาญจน์ครับโอ้โหจังหวะลอยมาโอ้โห บิดและเอี้ยวตัว perfect เลยครับ จังหวะลูกโขกตรงนี้ครับของเจนรบสำเภาดีครับ สองศูนย์ ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับสามสิบหกนาทีผ่าน โอ้โหขยับ จับตั๋วไทยลีกไปแล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้โหนี่จำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงนะครับ เอาลุยกันต่อครับจังหวะปั๊มตัวนี้วัฒนาเก็บบอลมาที่สุชาวโยนยาวมาแหมแต่วันนี้แถวสองนุกุลกิจอ่านเกมบอลยาวของทางพลังกาญจน์ได้ดีเลยครับเอาขอลองใหม่ก่อนครับเป็นตันสมิธต้องหาประตูตีไข่แตกก่อนครับ เอกลาภ จะโยกซ้ายออกขวาไม่ผ่านครับสุชาวไหลมาข้างหน้าถึงเจนุรบครับโอ้โหนี้ปราดเปรียวดีเหลือเกินครับ เข้าสู่ช่วงท้ายครึ่งแรกครับคุณผู้ชมครับ จังหวะผ่านขวามา ชิมิสุจิ้มมาศิวกรแสงวง ศิวกร ไม่ได้ก็โยนกลับมาใหม่ครับบอลมีหยอดแล้วโยนเข้ามาอีกทีหนึ่งแล้วซัดตรงนี้มาแล้วครับคุณผู้ชมครับประตูแห่งความหวังครับไล่มาแล้วครับหนึ่งต่อสอง โอ้แล้วเป็นทางวินตันสมิธครับ โอ้โหมาแล้วครับเจ้าบ้านเราดูภาษากายครับ โอ้ยังกลับมาได้ครับตัวนี้เวลายังอีกเหลือเฟือเลยครับดูจังหวะที่ล็อกมาแล้วไหลย้อนขวามาครับจังหวะโยนมาแล้วเนี่ยครับบอลไปตั้งมาให้วินตันสมิธครับโอ้โห หาบอลเล่ขวาตัวนี้ประสิทธิ์ไม่ทันครับคุณผู้ชมครับ ดูครับแฟนทางแพร่ครับโอ้โหลุกลุกเฮเลยครับดูจังหวะที่บอลโยนมาแล้วซัดตรงนี้เต็มๆเลยครับ เจ้าบ้านมาแล้วครับ โอ้นัดนี้ความสำคัญเน้นย้ำอีกทีครับ ทางแพร่ต้องชนะให้ได้ก่อนครับเพื่อเก็บสามแต้มให้เท่ากันครับ โอ้หลังจากนั้นถ้าชนะในเก้าสิบนาทีนี่ถึงจะไปต่อเวลาพิเศษสิบห้านาทีและถ้ายังเสมอกันอยู่ก็จะต้องไปจบที่การดวลจุดโทษครับโอ้โหแต่แต้มต่อของทางพลังกาญจน์ครับ โอ้แค่ไม่แพ้อย่างเดียวก็พอครับเสมอหรือชนะก็เพียงพอที่จะคว้าตั๋ว มาไปในส่วนของไทยลีกหนึ่งครับโอ้โหเกมเดือดจริงๆครับ โมเมดมาร่าให้มาเจนรบ อนวัต อนวัตเกิดสมบัติดูครับวันนี้ผิวดีแล้วพักออกมาเจนรบอีกแล้วครับม้วนตรงนี้โอ้โหโดนโดนสะกิดแล้วสกัดออกไปก่อนครับแล้วบอลแม่ไม่ปล่อยให้บอลตกครับโอ้โห ถ้าปล่อยบอลตกเป็นเรื่องเลยครับเบรนตันสมิธวิ่งโชว์ไปข้างหน้าแล้ว แล้วตรงนี้เบรนตันสมิธมงเช็ดมาโซซ่า แล้วโอ้โหจบครึ่งแรกไปก่อนเลยครับสุดมันเลยคุณผู้ชมครับโอ้โหกดติดตามเลยครับคุณผู้ชมครับมันๆแบบนี้เดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนทางครึ่งเวลาหลังครับตอนนี้แพร่หนึ่ง ทางกาญจนบุรีหรือพลังกาญจน์คุณผู้ชมครับ สองนำไปเดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนทางครึ่งเวลาหลังครับ มาเลยครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลครับรอบชิงชนะเลิศครับเพลย์ออฟตรงนี้ชิงตั๋วไปไทยลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ครับดวลกันตรงนี้นัดที่สองครับ สองต่อหนึ่งที่พลังกาญจน์ครับ โอ้โหดูครับมีลุ้นเก็บชัยตรงนี้บอลไหลซ้ายมานวัดถึงเจนรบโอ้โห ดูครับ หาจังหวะจบได้ดีจริงๆครับ โอ้เริ่มเกมมา โอ้ต้องการจะ confirm ชัยชนะครับแล้วดูสุชาวนุชนุ่มครับโอ้โหมิดฟิลด์มาประสบการณ์สุดท้ายบอลตบกลับมาถึงทางเจนรบครับ โอ้ยังยังไม่ได้ครับประตูแฮตทริกตรงนี้ครับ กราฟิกเมื่อสักครู่นี่โอ้โห มีการเข้าสกัดโอ้ผลงานสูสีกันเลยครับ ปริญญาสกัดได้ห้าครั้งรวมทั้งนุกูลกิจครับโอ้โหแล้วตรงนี้ผู้ตัดสินมีเป่าเลยครับโอ้โหมีโวยเลยครับ จังหวะที่ ไปทำฟาวใส่ทางเจนรบคุณผู้ชมครับอืมแล้วเป็นระยะ โอ้ทำการได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูครับจังหวะเจนรบครับโอ้ถึงบอลก่อนครับนุกูลกิจ เข้ามาเลาะข้างหลังครับโอ้โหดูครับพยายามจะบอกว่าเล่นที่บอลครับ อ้าวเลยครับสำคัญเลยครับสุชาวนุชนุ่มครับ บอลมีปั่นฟรีคิกตรงนี้แม่ฉลาบกำแพงแล้วบอลออกหลังไปครับโอ้โหดูครับ ยังหาประตูที่สามยังไม่เจอครับ ดูตรงเตะของทาง พลังการคุณผู้ชมครับ ปั่นตรงนี้เข้ามาแม่จังหวะโอ้โหสะบัดอนวัต วิ่งสปีดความเร็วโอ้โหวันนี้ความเร็วนี่จัดจ้านเลยครับอนวัตครับ โมเมดมาร่า เล่นกับทางพงพัฒน์ ข้างหน้ามีเจนรบครับพักบอลได้ย้อนมาที่สุชาวมาร่า สุชาวครับโอ้โหดูจังหวะสะกิดนิดเดียวโอ้โหแต่ยังไม่ผ่าน ลุยกันต่อตรงนี้ครับ อาทิตย์ครับไหลมาชิมิสุถึงศิวกร จังหวะไหลไหลถึงสุวซ่าขอลองกดตรงนี้โอ้โหดูครับผ่านมือประสิทธิ์ไปแล้วครับ โอ้ดูครับ ประสิทธิ์โอ้โหต้องกระตุ้นเกมรับของตัวเองเลยครับปล่อยให้ทางแพ้ โอ้โหถ้าไล่ตีเสมอมาสองเท่านี้ความกดดันจะโยนกลับมาทางฝั่งทีมเยือนเลยนะครับ โอ้เดี๋ยวนี้ซัวซ่าหาจังหวะซัดได้สวยแล้วครับแต่บอลไม่ตรงกรอบครับ เรียนคุณผู้ชมตรงนี้นะครับในการจำลองการแข่งขันนะครับตัวเกมทั้งสองฝั่งเนี่ย เอ ไอ จะเป็นคนที่เล่นกันเองนะครับส่วนแอดมินก็จะพากให้เกิดความสนุกความมันและเสริมเกร็ดความรู้ทางฟุตบอลให้คุณผู้ชมครับรับชมให้สนุกยิ่งขึ้นนะครับส่วนผลเสมอแพ้ชนะเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเกมกีฬาครับรับชมอย่างเข้าใจคุณผู้ชมครับ อ้าวแล้วตรงนี้สุดท้าย ดักล้ำหน้าสวยครับแนวรับของทางแพร่ครับล้ำหน้าคู่ไปเลยครับ เอาละครับประตูตีเสมอของแพร่ต้องมาให้เร็วครับโอ้โหแล้วต้องไป ไล่แซงให้ได้ครับเพื่อคว้าสามแต้มให้แต้มมันเท่ากันก่อนครับเก้าสิบนาทีตรงนี้ อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ของแอดมินนะครับโอ้โหกฎนี้ อ่าก็ดีครับเป็นประสบการณ์ในการพากไปในตัวด้วยครับตัวนี้ชิมิสุจิ้มมาโซซ่า เต็มไปหมดแล้วศิวกรขอ เน้นทางฝั่งขวาครับชิมิสุ เล่นสั้นๆสัวซ่าบังบอลได้ดีครับศิวกรเอาแล้วครับเท้าสู่เท้าเริ่มมาต่อเนื่องนะครับ ชาวบ้านขึงเกมใส่แล้วครับ เอกลาภ ไหลมาวิงตันสมิธโอ้โหอัดตรงนี้แฮนด์บอลหรือเปล่าครับ โอ้โหไม่มีเสียงนกหวีดแล้วดูครับแทงทะลุช่องมากฤษณะตรงนี้ลุยเข้ามาซัดตรงนี้โอ้โหดูครับ ว่า พลังกาญจน์ โอ้มีลูกสวนทีเด็ดเหมือนกันครับโอ้กลายเป็นทางฝั่งแพร่ครับ หลังไปลอยคุณผู้ชมครับเกือบโดนครับโอ้โหตรงนี้ ว่าบอลไม่ตรงกรอบครับสปีดความเร็วของกฤษณะ โอ้แนวรับของทางแพร่ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ห้าสิบแปดนาทีผ่านคุณผู้ชมครับ ชาติเวชสิงโต จ่ายไปแล้วดูครับจ้องอ่านเกมไว้ได้สวยครับอนวัต วันนี้บทบาทเกมรุกเกมรับนี่โอ้โหทำได้ยอดเยี่ยมครับแล้วยัดตรงๆมา เอกลาภ โอ้ยังดักจังหวะบอลแล้วสาดออกข้างไปก่อนครับเป็นบอลทุ่มของทางทีมเยือน เมดมาร่า ย้อนมาอนวัตครับ จังหวะเลาะเข้ามาตรงกลางสุชาวนุชนุ่ม จิ้มซ้ายอนวัตโอ้โหจะโยนเข้ามาครับยังติดบล็อกอยู่ ติดบล็อกแล้วเติมขึ้นมาโยนอีกทีนึงก็สุดท้ายผู้ตัดสินมีเป่าแล้วครับโอ้โห ทาง โอ้พลังกาญจน์ครับได้เป็นลูกตั้งเตะแล้วครับโอ้โหส่วนทางแพร่ โอ้ไม่เห็นด้วยเลยครับโอ้ดูครับจังหวะที่โมฮัมเหม็ดมาร่าครับโอ้โหดูครับแต่บอลไปแล้วครับ จังหวะเข้าชาร์จ กลายเป็นจังหวะตัดฟาวไปครับโอ้โหเสียดายครับทางศิวกรครับ คุณผู้ชมชื่นชอบและเชียร์ทีมไหนกันบ้างครับคอมเมนต์มาหน่อยครับเดี๋ยวดูจังหวะปั่นตรงนี้โอ้โหจังหวะมงเกือบผิดเหลี่ยมครับ ว่า ลูกเตะมุมครับสุชาวนุ่นนุ่ม บอลมีปั่นโยดเข้ามาโขกสกัดโซซ่ามองข้างหน้าก่อนที่บอลจะถึงตัวครับเอาเลยครับพลิกมาหนึ่งต่อสาม เรนตันสมิธขวามีเติมขยับครับรอเพื่อนมาเลยครับอาทิตย์จ่ายไปเร่งจังหวะ ดูครับ ย้อนมาศาสนพงศ์กฤษณะถึง โมฮัมเหม็ดมาร่าบังบอลแล้วดูครับจังหวะแม่เหลี่ยมนี้แก้ไขช็อตได้สวยครับสุชาว ย้อนมาที่วัฒนา เป็นเกมที่สู้กันด้วยแท็กติกแล้วพอเล่นแบบไม่ปิดเกมกันแบบนี้ โอ้ความสุขของคุณผู้ชมเต็มที่เลยครับโอ้โหเปิดเกมรุกเข้าใส่กันทั้งคู่เลยครับอนวัต ให้มาเจนรบดีดคืนโมฮัมเหม็ดมาร่า จังหวะมีพลิกครับไหลซ้ายมาซ้ายตรงนี้อนวัต จังหวะคืนบอลพลิกมาอนวัตจิ้มมีข้ามหลอกเจนรบพลิกตรงนี้กดโอ้โหเต็มเสาครับโอ้โหดูครับ ว่าจะทำลักษณะคล้ายคลึงกับจังหวะประตูแรกครับ โอ้แต่เสาช่วยทางแพร่ไว้ครับ เกมเดินหน้าต่อผู้ชมครับ เดชามูฮัมหมัด ย้อนมาที่เอกลาภลองออกบอลยาวดูมาแต่สุดท้าย โอ้ดูครับบอลจะสกัดมาแถวสองเอาเลยครับเริ่มเป็นเกมของทางแพร่ เดินหน้าได้ต่อเนื่องครับโซซ่าย้อนหลังมาทางเดชา เดชามีบางเหลี่ยมครับ ม้วนใหม่ที่ศิวกรโอ้โหเรางัดกันหงายพึ่งเลยครับผู้ตัดสิน โอ้ไม่ว่าอะไรครับโอ้โหปล่อยให้เกมเดินหน้ากันต่อครับปราชญา จังหวะฝากกลางครับปริญญา เลือกยกมาข้างหน้าจังหวะเช็ดอ้าวแล้วดูครับไปปล่อยบอลตกโอ้โหเกือบโดนโฉกไปครับ อ่าแต่ยังแก้ไขได้ครับ ไม่ถึงยี่สิบนาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับ โอ้ทางพลังกาญจน์โอ้โหได้เปรียบสุดๆแล้วครับคุณผู้ชมครับ นัดแรกชนะมาสามแต้มครับโอ้ตรงนี้ถ้าจบสกอร์นี้นี่ โอ้จะเลื่อนชั้นขึ้นไทยลีกหนึ่งทันทีครับแต่ แพ้จะยอมหรือไม่ครับ เสมอไม่ได้แพ้ไม่ได้ครับต้องชนะเท่านั้นครับสำหรับทางแพร่ยูไนเต็ด โอ้เกมเข้มข้นคุณผู้ชมครับแอดมินภาคไปก็ขนลุกไปครับโอ้โหให้กำลังใจทั้งสองทีมเลยครับมาวัฒนามีปั่นตรงนี้ลึกไปครับมาชาติเวช ยืนดักได้แต่โอ้โหจังหวะสกัดแถวสองอนวัตอีกแล้วครับ บทบาทเยอะจริงๆ พงพัฒน์ เก็บบอลอ้าวเลาะเข้าตัดเข้ามาตรงกลางแต่โดนบี้ครับต้องย้อนคืนหลังใหม่ วัฒนาโอ้โหแล้วเปลี่ยนแกนตรงนี้เรียกเสียงปรบมือให้กับทางทีมเยือนโอ้โหดูครับอนวัต ดูครับวันนี้แกโดดเด่นจริงๆครับแล้วเนี่ยครับโอ้โหอาทิตย์ต้องมาช่วยซ้อนครับ จังหวะเกมสวนแล้วครับเวลลิงตัน ให้มาทางอาทิตย์ ไม่ถึงสิบห้านาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บในตัวเกมตรงนี้ครับบอลมีตกครับปราชญา โอ้ไล่เก็บบอลแล้วดูครับนิ่งดีเหลือเกินครับปริญญา ลองวางยาวๆดูแหมนุกูลกิจ โอ้วันนี้เซนเตอร์แบ็กของทั้งสองฝั่งนี่โอ้โหก็ฟอร์มเด่นกันทั้งคู่เลยนะครับมาศิวกร ย้อนมาเอาเลยครับกลับมาเวลลิงตันสมิธโอ้โห ดูครับยิงย้อนสอนครับ โอ้โหดูครับย้อนสอนประดิษฐ์พุงประดุงโชคไปเลยครับ โอ้เดี๋ยวดูครับจังหวะที่เนี่ยครับเวลลิงตันสมิธโอ้โหยิงหักข้อครับ แต่บอลไม่ตรงกรอบโอ้ถ้าตรงกรอบตรงนี้เราเป็นประตูสุดสวยไปเลยครับ โอ้ใครจะไปคิดครับแต่บอลมันผิดเหลี่ยมครับ ทีมเยือนขยับเปลี่ยนตัวเลยครับรังสิมันมีลงมาเอาแต่ดูจังหวะนี้บอลตกในกรอบครับกฤษณะ ย้อนมาสู่ชาวนุชนุ่ม ไหลมาโมฮัมเหม็ดมาล่าอัดไปติดบล็อกครับ <laughs> เอาโซซ่าขวางสนามมาแล้วปั๊มบอลตัวนี้อนวัตให้มาข้างหน้าเจนรบตวัดมาแต่เดชาดักได้ครับ โอ้มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดแล้วครับสำหรับแพร่ตรงนี้ จังหวะดีย้อนคืนมาใหม่ครับเอกลาภ หยัดซ้ายอ้าว ไปเร่งจังหวะแล้วบอลผิดเหลี่ยมครับ ต้องขยับแล้วคุณผู้ชมครับทางเกลิกพลครับได้รับโอกาสแทนทางอาทิตย์ครับ สองประตูที่ต้องการสำหรับทางแพร่คุณผู้ชมครับโอ้โห เอาเวลาเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆครับผู้ตัดสินยังไม่เป่าหมดเวลายังมีโอกาสทั้งสองทีมครับ จังหวะจิ้มมาข้างหน้าเกลิกพลให้มารังสิมันถึงบริตันสมิธ แล้วชิมิสุ มีสกัดมีแซะตรงนี้ครับย้อนมาทางเกลิกพลครับ อ้าวจังหวะปั๊มบอลตรงนี้ผู้ตัดสินมีโอ้โหให้เป็นลูกเตะมุมแล้วย้อนมาตรงนี้คุณผู้ชมครับโอ้โหใบเหลืองครับ ใบเหลืองมาครับดูจังหวะที่เนี่ยครับไปเลาะข้อเท้าขวาครับโอ้โหผู้ตัดสินไม่ลืมครับย้อนมาให้เป็นใบเหลืองครับ อ้าวเดี๋ยวดูครับ จะเล่นได้ยากลำบากมากยิ่งขึ้นหรือเปล่าสำหรับศาสนพงศ์ครับ บอลขึ้นซ้ายมาครับสุชาวนุชนุ่ม อ้าวแล้วดูครับความเร็วตัวนี้แหมจะจ่ายแล้วบอลปั๊มอนวัต โอ้โหดูครับวันนี้ อ่าเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นจริงๆแล้วลองหยอดมาในกรอบโอ้โหชาเวตเก็บบอลได้ครับ รังสิมัน เรียนคุณผู้ชมนะครับจบแมตช์นี้คุณผู้ชมครับมีแมตช์บิ๊กแมตช์รอบชิงชนะเลิศช้าง เอฟ เอ ครับจำลองการแข่งขันไว้ให้เรียบร้อยครับเมืองทองเจอกับบุรีรัมย์โอ้โหกดติดตามไว้เลยครับ เอาเดี๋ยวดูตัวนี้กันก่อนครับสัวซ่า สัวซ่ามีดีดซ้ายซ้ายของทางเดชามีปั่นโยดเข้ามาแต่ยังถึงมือประสิทธิ์พดุงโชคทุ่มเร็วมาเลยครับขว้างตัวนี้อนวัต อู้กลายเป็นไม่เร่งเลยครับทางฝั่งทีมเยือนแล้วเจนรบ จ่ายลึกไปครับนุกุลกิจ ไม่ถึงหนึ่งนาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บในช่วงครึ่งเวลาหลังครับคุณผู้ชมครับ ชาติเวชครับ ให้มาที่เกลิกพล ระหว่างนี้ต้องขอขอบคุณแฟนคลับช่องของเราทุกคนนะครับที่ให้เกียรติให้คุณค่ากับงานของเราแล้วเดี๋ยวตรงนี้พักออกมาโอ้โห ว่าจะได้ซัดอยู่แล้วครับแต่โอ้ตัวถลำไปแล้วเนี่ยครับ โอ้จบด้วยธงพุทธศิลป์ยกมาครับล้ำหน้าครับ โอ้โหแล้วตรงนี้ทดเวลาสองนาทีครับ จังหวะมุกย้อนจิ้มมาเดชาให้มาเอกลาภแล้วรังสิมันโอ้โหสวนเร็วไม่ได้ครับต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ สิบเอ็ด คนของทางพลังกาญจน์ครับ อู่ลงไปรับกันหมดแล้วครับคุณผู้ชม จังหวะขึ้นขวามาชิมิสุ แล้วตัวนี้ทดครบไปแล้วครับโอ้โหย้อนใหม่เดชาอัดตรงนี้แล้วจบเกมเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงในนัดนี้ครับเป็นทางกาญจนบุรีครับสามารถเอาชนะแพร่ไปได้ครับอูชนะไปกลับตรงนี้จำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงคุณผู้ชมโอ้โห แข่งขันจริงคุณผู้ชมครับขอให้ทั้งสองทีมแข่งขันกันอย่างสุดๆสุดมันแล้วมีผลการแข่งขันที่ดีครับแพ้ชนะเสมอเป็นเรื่องปกตินะครับสำคัญที่สุดคือน้ำใจนักกีฬาคุณผู้ชมครับสนุกกับช่องของเราครับ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุก กดติดตามไว้เลยคุณผู้ชมครับภาคบรรยายมันๆพร้อมเกร็ดความรู้ดีๆกับที่นี่ครับ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกสวัสดีครับ